อ่าสวัสดีเด็กๆป .สาม ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่แบบฝึกหัดหน้าที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ อยู่ที่เรื่องของการออกแบบตัวละครนะครับ Scratch นะครับ ให้ตัวละครทำงานซ้ำแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ เราไปดูที่โจทย์กันหน้าที่ เจ็ดสิบเจ็ด กันเลยนะครับ กิจกรรมที่หกนะครับ กิจกรรมที่หกเขาบอกว่า ให้นักเรียนออกแบบตัวละครนะครับ ให้ตัวละครเดิน และแสดงข้อความนะครับ ที่กำหนดขึ้นเองนะครับ ไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดและทดลองรันโปรแกรมนะครับ เขาให้เราเขียนโปรแกรมนะครับ โดยใช้คำสั่ง ทำซ้ำแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ให้ตัวละครเดินแล้วก็แสดงข้อความนะครับ จะแสดงยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกเราเขียนผังงานก่อนนะครับ ข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เด็กๆกันไหมครับ ข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ให้เราออกแบบผังงานก่อนนะครับ ผังงานนะครับ เราก็จะออกแบบนะครับคำสั่ง การเขียนผังงานนะครับคำสั่งแรกก็คือคำสั่งเริ่มต้นนะครับ มีคำสั่งเริ่มต้นก่อนนะครับ แล้วก็มีลูกศรนะครับ แล้วก็มี วงกลมนะครับ เอาไว้ ทำงานซ้ำนะครับ ให้วนกลับมาทำซ้ำที่เดิมนะครับ ต่อไปนะครับคำสั่งต่อไปเขาให้บอกว่าให้ตัวละครเดินใช่ไหมครับ แล้วก็คำสั่ง เคลื่อนที่ สิบเก้า มาใส่ก็ได้นะครับ ตัวละครก็จะเดินนะครับ ต่อไปเดินแล้วทำไงต่อครับ เดินแล้วให้แสดงข้อความนะครับ แสดงข้อความนะครับ เราก็คำสั่ง พูดนะครับ ให้ตัวสไปร์พูดว่าฉันชื่อสไปร์ก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับ เราเพิ่มคำสั่งเข้าไปหน่อยนะครับ เป็นคำสั่ง ชนขอบนะครับ ถ้าชนขอบให้สะท้อนกลับนะครับ ถ้าตัวละครสไปร์เดินไปชนขอบก็ให้มันเดินสะท้อนกลับไปกลับมานะครับ อ่าแล้วก็จะมีลูกศร วนซ้ำกลับไปทำงานที่เดิมนะครับ แบบไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ไอ้เจ้าตัวสไปร์ของเราก็จะทำงานเดินชนขอบแล้วก็ สะท้อนกลับไปกลับมานะครับ แล้วก็จะเดิน เคลื่อนที่ สิบเก้า ไปตลอดนะครับ แล้วก็พูดฉันชื่อสไปร์ไปตลอดนะครับ อันนี้คือ การออกแบบ ผังงานนะครับ ในข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะฮะ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับทีนี้เราไปดู คำสั่งกันหน่อยนะครับบล็อกคำสั่งนะครับ บล็อกคำสั่งนะครับ บล็อกคำสั่งที่เราจะต้องเอามาเลย อันดับแรกนะครับ คือเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นก็คือคำสั่งเมื่อคลิกนะครับ ทีนี้ เขาให้เราใช้คำสั่ง วนซ้ำตลอดใช่ไหมครับ รูปแบบวนซ้ำตลอดแล้วก็วนซ้ำตลอดมาวาง ใช่ไหมครับ ทีนี้ต่อไปเขาบอกว่าให้ตัวละครเดินและพูดใช่ไหมครับ เราก็ให้ตัวละครเดินก่อน แล้วก็คำสั่งเคลื่อนที่ สิบเก้า มาวาง ครับ มาวางนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ตัวละครพูดนะครับ พูดแล้วก็ให้ตัว sprite นะครับเอาคำสั่งพูดมาใส่ตรงนี้นะครับ แก้ไขนะครับ ให้ sprite พูดว่า ฉันชื่อ อ่าฉันชื่อ sprite นะครับ ชื่อ sprite นะครับอ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เจ้าตัว sprite ก็จะเดินนะครับ เดินไปข้างหน้าชนก็ย้อนกลับมานะครับเดินชนย้อนกลับไปกลับมา แล้วก็พร้อมกับพูดว่าฉันชื่อ sprite ไปด้วยนะครับ นี้ เราเพิ่มคำสั่งไปนะครับ คือคำสั่งถ้าชนขอบให้สะท้อนกลับ ถ้าเดินไปชนฝั่งนี้ก็เดินย้อนกลับมาฝั่งนี้นะครับ เดินชนฝั่งซ้ายก็ไปฝั่งขวาอย่างนี้นะครับทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ เราก็คำสั่งนี้มาใส่นะครับ ถ้าชนขอบให้สะท้อนกลับนะครับ <coughs> อ่านะครับ ถ้าชนขอบให้สะท้อนกลับนะครับ แล้วก็อีกคำสั่งหนึ่งนะครับ เพิ่มเติมนะครับ เพื่อไม่ให้สไปร์กลับหัวนะครับ แล้วก็คำสั่ง ตั้งรูปแบบหมุนเป็นซ้ายขวานะครับ อันนี้เป็นคำสั่งนะครับ นี้เราก็ลองรันโปรแกรมดูตรงที่ธงสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ ตัวสไปร์จะทำงานยังไงนะครับ อ่า เห็นไหมครับ อ่า นะครับ ตัวสไปร์ของเรานะครับ ก็จะเดินนะครับ เดินไปเดินมานะครับ ชนขอบ ซ้ายก็หันมาทางขวา ชนขอบขวาก็หันไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็พร้อมพูดไปด้วยว่าฉันชื่อสไปร์นะครับทำงานอยู่อย่างนี้ไปตลอดเลยนะครับ ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ อ่า โอเคนะครับ ทีนี้เราได้บล็อกคำสั่งแล้วนะครับ เราก็เอาบล็อกคำสั่งชุดนี้ของเรานะครับ ไปตอบในข้อ หนึ่งจุดสอง นะครับ อ่า โอเคนะครับ คำสั่งไปตอบในข้อ หนึ่งจุดสอง นะครับ ข้อ หนึ่งจุดสอง ของเรานะครับ อ่า หนึ่งจุดสอง ของเรานะครับ เราก็เอาบล็อกคำสั่งที่เราสร้างไว้แล้วเมื่อกี้มาตอบเลยนะครับ อ่า ตอบลงตรงนี้เลยนะครับ ครับ นะครับ อ่า ตอบลงไปตรงนี้เลยนะครับ ข้อ หนึ่งจุดสอง นะครับ เราก็จะเอาบล็อกคำสั่งที่เราได้นะครับ มาตอบลงตรงนี้นะครับ มองเห็นไหมครับ อ่า โอเคนะครับ สำหรับแบบฝึกหัดวันนี้นะครับ หน้าที่ เจ็ดสิบเจ็ด ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ก็ ฝากเด็กๆกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ไว้ดู คลิปหน้าต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
Okay. Yeah.